สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูต่ายอีกแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาการคิด ด้านการคิดอย่างมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอ แล้วก็มาฝึกการคิดอย่างมีเหตุผลไปด้วยกันเลยค่ะ
เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่แอมคามจำเป็นดินสอขนาด3 บี
พวกเธอทำแบบนี้ได้ยังไง เพื่อนเสียใจรู้ไหม
命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告。
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง คนถูกแกล้งเสียใจนะรู้ไหม ใช่
การบูลลี่คนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเด็กๆ การล้อเลียนจุดด้อยของเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ลองคิดหาเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรล้อเลียนเพื่อน เสร็จแล้วอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ